โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ ซึ่งโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ได้ร่วมโครงการโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น Local Sufficiency School ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมาชิกเริ่มแรก ยี่สิบห้า คน การจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนที่มีความสนใจด้านการเกษตร มาเรียนรู้และลงมือปฏิบัติการทำการเกษตร เพื่อส่งเสริมให้เกิดเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างความมั่นคง ให้กับนักเรียนเพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนาการเกษตรของตนเองและที่บ้าน โดยดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับก็สวัสดีนะครับ โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยมีท่านนายกวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้ให้การสนับสนุนนะครับในการ ส่งเสริมในด้านต่างๆในทุกมิติไม่ว่าทางด้านการศึกษาด้านกีฬาหรือแม้แต่เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงท่านก็ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณมาโดยต่อเนื่องครับ สำหรับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมก็เป็นโรงเรียนที่เราให้ความสำคัญ กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชเกล้ารัชกาลที่เก้ามาโดยตลอด เราเห็นเล็งเห็นความสำคัญว่าเยาวชนของชาตินั้นโดยเฉพาะลูกๆฟ้าขาวของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนั้นควรจะได้มีความสนใจและมีความ เข้าใจในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจึงได้ตั้งกลุ่มยุวเกษตรขึ้นเพื่อมุ่งหวังให้เขาได้มีความรู้ในเรื่องของเกษตรในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงได้นำไปใช้ในโอกาสต่อไปในการดำรงชีวิต และเราก็ได้มีการพัฒนาจากการที่เราลงกลุ่มเป็นยุวเกษตรแล้วเราก็ได้มีการพัฒนาเพื่อ ส่งเสริมให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากบุคลากรคณะครูและนักเรียนของเราในการที่จะ จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อรองรับ กิจกรรมต่างๆให้ลูกๆฟ้าขาวของเรานั้นได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียงครับ สำหรับในในฐานกิจกรรมของ เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนั้นเราได้จัดไว้อย่างหลากหลาย ครบองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชเรื่องของสัตว์ การแปรรูปหรือจะเป็นนวัตกรรมแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงสีนะครับเราก็มี กิจกรรมของโรงสีซึ่งเราสีข้าวของเราเองนะครับมีฐานเรื่องการทำปุ๋ยปุ๋ยหมัก มีฐานในเกี่ยวกับเรื่องของการขยายพันธุ์พืช ในฐานของการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็ในเรื่องของ เห็ด นางฟ้านะครับรวมทั้ง เรื่องการปลูกผักอื่นๆนะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมเป็นฐานต่างๆไว้อย่างครบถ้วนเพื่อ ไว้เป็นฐานให้กับลูกๆฟ้าขาวกลุ่มยุวเกษตรกรนะครับของเราได้ศึกษาแล้วก็นำ ข้อคิดที่ได้ในแต่ละฐานกิจกรรมนั้น สามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตได้เป็นอย่างดีครับ สิ่งที่ เยาวชนกลุ่มยุวเกษตรกรรวมทั้งลูกๆฟ้าขาวของท่าข้ามพิทยาคมนั้น สิ่งที่เขาจะได้อย่างแน่นอนก็คือเรื่องของ วินัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยการมี ความตั้งใจในการที่จะทำงานเพราะว่าฐานแต่ละฐานนั้นอยู่ อยู่ทั้งหมดนั้นเป็นฐานที่ส่งเสริมให้เด็กๆเยาวชนของเรานั้นได้ฝึกปฏิบัติจริง แล้วเขาก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดเมื่อเขาได้ออกจากโรงเรียนนี้ไป สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาได้ค้นพบศักยภาพนอกจากเขาจะมีความรู้เรื่องเชิงวิชาการแล้วหรือจะมีเรื่องของทักษะด้านการดนตรีสุนทรียภาพแล้วเขายังมีความรักและศรัทธาใน ศาสตร์ของพระราชาที่ล้นเกล้าและการที่เก้าท่านได้มอบให้เป็นมรดกกับประชาชนชาวไทยสิ่งที่เขาจะได้ต่อไปนั้นก็คือว่าเขาก็จะได้นำไปใช้เมื่อเขาออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้วเขาก็ได้นำสิ่งเหล่านี้หลักคิดสอง สาม สี่ไม่ว่าจะเป็นสองเงื่อนไขสามห่วงสี่มิติไปใช้ในการดำรงชีวิตไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการปลูกผักเลี้ยงสัตว์หรือการแปรรูปเท่านั้นแต่เขาสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นข้อคิดในการดำรงชีวิต ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยความระมัดระวังและไม่สุ่มเสี่ยง
การตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับก็เริ่มจะตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ วัตถุประสงค์ของการตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับก็เพื่อจะให้เด็กนั้นเกิดกระบวนการคิดเกิดกระบวนการทำงานและมีกระบวนการที่สอดคล้องในการทำงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับเพื่อที่จะสานต่อหลักแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ บทบาทของครูที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรนะครับบทบาทหลักๆก็คือเพื่อที่จะช่วยให้เด็กนะช่วยให้เด็กเกิดกระบวนการทำงานมีการสอนเด็กให้เกิดการทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมอสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์สิบสองประการครับ สิ่งที่ผมคาดหวังก็คือเด็กกลุ่มนี้กลุ่มยุวเกษตรกรเนี่ยหรือผู้ที่มีความสนใจเนี่ยเมื่อเขาได้เรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านฐานกิจกรรมต่างๆแล้วเขาสามารถที่จะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพที่บ้านของเขาได้ครับส่วนแผนในอนาคตนะครับคือต้องการที่จะฝึกทักษะ สั่งสอนเขานะครับคือทำแล้วสังคมได้เห็นองค์กรได้นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะปรารถนาที่อยากจะให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับส่วนตัวแล้วครับจุดแข็งของผมคือ ใช้ความขยันนะครับเป็นเป็นตัวตั้งนะครับเพื่อที่จะทำแล้วให้เด็กได้เห็นนะครับว่าถึงความขยันความอดทนนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเราทำแล้วเด็กได้สานต่อได้เห็นในสิ่งที่เราทำอ่าก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับตัวเด็กเองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสา ผู้พันไพศาล ประธานกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม โดยกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม มีการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้อยู่ในรูปแบบของกลุ่มงานต่างๆ เพื่อให้การบริหารจัดการการเรียนรู้มีความสอดคล้องและเข้าใจง่ายขึ้น โดยแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มงาน ได้แก่สำหรับกลุ่มงานแรกนะคะ ก็จะได้แก่กลุ่มงานสัตว์นะคะ ได้แก่การเลี้ยงเป็ดไข่ การเลี้ยงไก่ไข่ และการเลี้ยงไส้เดือนค่ะ กลุ่มงานที่สองจะได้แก่กลุ่มงานแปรรูปได้แก่การแปรรูปปลานิลแดดเดียว การทำน้ำสมุนไพร และการทำไข่เค็ม กลุ่มงานที่สามนะคะ จะได้แก่กลุ่มงานนวัตกรรมนะคะ จะได้แก่เครื่องล้างและคัดแยกขนาดของมะนาว วัสดุหุ้มกิ่งตอนสำเร็จรูป และสุ่มกกลูกไก่ค่ะ และกลุ่มงานสุดท้ายนะคะ ได้แก่กลุ่มงานพืชนะคะ จะได้แก่การขยายพันธุ์พืช การปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะ การดำเนินกิจกรรมที่ได้กล่าวมาข้างต้น ฝึกให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรได้เรียนรู้ด้านการเกษตร เคหกิจเกษตร การบริหารจัดการการวางแผน และการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยแต่ละกลุ่มงานมีประธานกลุ่มย่อยและสมาชิก เพื่อเป็นผู้นำในการคิดวางแผนและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละกิจกรรม และมีการรวมกลุ่มประชุม รวบรวมปัญหานำเข้าที่ประชุมสภายุวเกษตรกร ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชน ปราชญ์ชุมชน ผู้ปกครองของนักเรียน วิสาหกิจชุมชน และหน่วยงานภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและดำเนินกิจกรรม กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ดำเนินกิจกรรมยุวเกษตรกร โดยตั้งใจปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกรรม การพัฒนาความรู้ และทักษะด้านการเกษตรขั้นพื้นฐาน การเสริมสร้างความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยี และพัฒนาแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ เตรียมความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตรที่มีศักยภาพ นำไปสู่การพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศ ที่ยั่งยืนต่อไป
เรียนจากการทำจริง จะทำให้ดียิ่งกว่าดีที่สุด Learning by doing to make the best better.
ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน